โอ้
นี่ขำอะไรนะครับมันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้าก็มันตลกนะสิ
ตลกอะไรทุกคนเขาก็เชื่อแบบนี้กันทั้งนั้นน่ะ
คนอื่นจะเชื่อไงเนี่ยก็ช่างเขาแต่พี่การต้องไม่เชื่อเพราะพี่การเนี่ยรู้ดีที่สุดว่าแป้งเนี่ยเกลียดปลัดขจรตั้งแต่วันแรก
เกลียดเมื่อแรกพบเหมือนพระเอกกับนางเอกในหนังไง ที่ตอนแรกมีปลัดรูปหล่อมาจากเมืองกรุงมาทะเลาะกับนางเอกจอมแก่นของตำบลและสุดท้ายก็ตกหลุมรักกัน
พี่การ พี่ดูหนังขายยามากไปหรือเปล่าชีวิตจริงเนี่ยมันมีแต่ปลัดหัวงูที่หลอกง่าผู้หญิงชาวบ้านที่รู้เท่าไม่ถึงการเห่อคนกรุง เปลือกนอกเนี่ยดูสะอาดหรูหราแต่จริงๆเนี่ยจิตใจสกปรกลามกก็เท่านั่นแหละ
ปากตรงกับใจหรือเปล่า
โอ้ย ปากเนี่ยมันก็ต้องตรงกับกระเพาะสิถ้าปากตรงกับใจคอก็ต้องเอียงไปข้างซ้ายเพราะว่าใจอยู่ในอกข้างซ้าย
เนี่ยเพราะเรามันกระล่อนแบบนี้
แบบนี้แล้วไงอะ
แป้งเคยไป ยั่วยวนปลัดขจรไหม
เคย
ฮะ
เอ้า ก็ต้องยั่วสิจะได้ดึงดูดความสนใจมันเนี่ยไม่ให้ไปสนใจพี่น้ำอบที่แป้งทำเนี่ยเพื่อความปลอดภัยพี่น้ำอบเลยนะ
อ๋อตัวเองก็ยอมเสียสละตัวเองยอมพีกายให้ปลัดขจรซะเองอย่างนั้นเหรอ
โอ้ยพี่ก้านมันจะมากไปแล้วนะ พี่ก็รู้ว่าแป้งไม่ชอบปลัดขจรเนี่ยเพราะว่ามันมาเกาะแกะพี่น้ำอบ
นั่นไง
นั่นไงเลย
พี่น้องตบกันเพราะแย่งผู้ชายคนเดียวกัน
เฮ้ย พี่จะมาดูถูกรสนิยมแป้งเกินไปแล้วนะ ถ้าแป้งจะตบกับพี่น้ำอบเพื่อแย่งปลัดขจรเนี่ยแป้งแย่งพี่ไม่ดีกว่าเหรอ
ฮะ อะไรนะ
พูดอะไรไปวะเนี่ย ถือว่าเมื่อกี้พี่ก้านไม่ได้ยินแล้วกันเนาะ แป้งก็แค่หลุดปากไปตลกเล่นๆเฉยๆอะมันเป็นมุก
แป้งลองพูดอีกทีสิ
จะให้พูดอะไรเล่า
ก็พูดแบบที่แป้งพูดเมื่อกี้เนี่ย
แป้งแค่พูดผิดเฉยๆแป้งจะบอกพี่ก้านว่าพี่ก้านเนี่ยดีกว่าปลัดขจรตั้ง100 เท่าพี่กับพี่น้ำอบเนี่ยคือกิ่งทองใบหยกเป็นรักแรกพบเป็นเนื้อคู่แท้เป็นพรหมลิขิตเนี่ยพี่ก้านเองเนี่ยก็เป็นพระเอกที่ช่วยน้องสาวนางเอกเนี่ยให้รอดตายขึ้นมาจากน้ำเป็นไงซึ้งกว่าตั้งเยอะส่วนแป้งนะในฐานะคนดูก็ต้องอยู่ทีมพระเอกอย่างพี่ก้านไงแป้งจะไปอยู่ทีมตัวร้ายอย่างไอ้ปลัดขจรทำไมหลง
ไปนี่แป้งเดี๋ยวก่อนที่มานี่ก่อนแป้ง